สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการปลูกผักสลัดให้ได้สีสวยสด แน่นอนครับ สีสวยสดสำหรับถ้าเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นอย่างลูกค้าผมเนี่ยชอบแน่นอนครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเจอปัญหานะครับว่าปลูกแล้วทำไมสีมันซีดมันไม่แดงไม่แดง ออกแดงนิดเดียวเอง เพราะอะไรมาดูครับเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับผม ดูผักต้นเล็กนี่แหละ ดูสีเอานะครับ คือถ้าสีจะสดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องต้นใหญ่หรอกครับ มันก็ไปตั้งแต่ต้นเล็ก ๆ อย่างนี้เนี่ยฮะเนี่ย ดูนะครับ Coral นะครับ Green Coral กับ Red Coral ตัวเขียวจะโตกว่าอยู่แล้วครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ทีนี้มาดูครับ สีให้มันสดแบบนี้เนี่ย ตัวนี้โอ๊ก โรงนี้ Green Oak ไม่มีนะครับ Green Oak ไปอยู่อีกโรงหนึ่งฝั่งนู้นฝั่งทิศเหนือนู่นเลย แต่มันเป็นรุ่นเดียวกันกับตัวนี้ ทีนี้ สีจะสดไม่สด เพื่อนๆหลายคนอาจจะคิดว่า เมล็ดพันธุ์หรือเปล่า ปุ๋ยหรือเปล่า ตรงนั้นเป็นส่วนน้อยครับ ปุ๋ยกับเมล็ดพันธุ์ทำให้สีผักสดเนี่ย มีส่วนสำคัญน้อยมาก ที่สำคัญจริง ๆ ที่ทำให้ผักสีสดเนี่ย ก็คือแสงครับ แสงตรงนี้ก็คือสแลนนั่นเอง ช่วงที่ผ่านมาเพื่อนๆจะเจอปัญหาผักยืดเนาะครับ ผมทำคลิปวันนี้วันที่ 21 พฤศจิกาปี 66 ครับ ซึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขานะครับ ตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกาไปจนตั้งแต่เดือนกันยามาเนาะ ผักก็จะยืดจะอะไรเนื่องจากเป็นฤดูมรสุม แดดแต่ละวันเนี่ยออกไม่เต็มที่ ผักโดยเฉพาะสีแดงเนี่ยแทนที่เขาจะออกสีแดงสวยๆเนี่ย เขาก็จะออกแค่แดงเรื่อยๆเรื่อยๆเบาๆแค่นั้นเองแล้ว Green Oak ก็ยืด เพราะว่า Green Oak เนี่ยไวต่อแสงมากครับ แสงไม่พอนิดหน่อยนี่ยืดเลยยิ่งต้นใหญ่ๆเนี่ยถ้าเป็น Green Oak ไซส์นี้เนี่ย โอ้ยแป๊บเดียวครับยืดเร็วมากเลย อันนี้ไม่เคยเปิดดูรากเดี๋ยวเปิดดูรากหน่อย รากยังไม่พันกันเลย รากไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ฮะรากเป็นพู่กันแบบนี้เพราะว่าเติมน้ำเต็มตอนปลูกนั่นเองครับ ตรงนี้รังกุ้งกับรังปลาจะแตกต่างกันนิดนึงเพราะว่ารังกุ้งเนี่ยเวลาเติมน้ำเต็มระยะห่างของถ้วยปลูก ก็จะห่างมากกว่า แต่ถ้าเป็นรังปลาเนี่ยระยะถ้วยปลูก กับน้ำถ้าเติมเต็มรังจะชิดกว่า ตรงนี้ก็จะเห็นผลแตกต่างกัน ทีนี้มาดูเรื่องสีที่เราคุยกันเนาะ สีแดงไม่แดงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับแสงเพื่อนๆหลายคนอาจจะใช้สแลน60 60 ในช่วงที่ผ่านมาปัญหาแน่นอนผักยืดเลย เพราะผมจะใช้สแลน50 แค่นั้นครับ ของผมที่สวนจะมีสีเขียวกับสีดำ สีเงินสีขาวเคยใช้ครับ เมื่อ 3-4 ปีก่อน ไม่ผ่านหน้าร้อนครับ หน้าร้อนบ้านผมร้อนมากครับ ทำให้สแลนสีขาวสีเงินเนี่ย มันปลูกไม่ได้ มันทำให้ผักผมตายในช่วงฤดูร้อน นี่ผักช่วงนี้นะฮะ เติมปุ๋ยครั้งเดียวครับของผม ทีนี้สีสดไม่สดอยู่ที่แสงอย่างผมบอกกันแหละ ผมจะใช้สแลน50 แค่นั้นครับ ถ้าหมดฝนผมจะใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนเนี่ยผมจะเอาออกเลย แต่เพื่อนๆบางพื้นที่เนี่ยยังเจอปัญหาราใบจุด ก็เพราะว่าฝนตกหรือเพื่อนๆบางคนอาจจะเจอปัญหาหมอก ตอนเช้าหมอกหนาๆตรงเนี้ย หมอกก็จะทำให้เป็นราใบจุดได้เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ราใบจุดหายไปก็คือแสงแดดและก็ลม ลมที่พัดผ่านดีๆเนี่ยมันคือแดด ก็คือราใบจุดเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่า ความชื้น ถ้าอะไรที่มันทำให้ความชื้นลดลงเนี่ย ราใบจุดก็จะเริ่มหายไป อย่างของผมเนี่ย โรงเนี่ยรอบที่แล้วโดนราใบจุดเต็มๆเลย ผมก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูว่า เวลาทำความสะอาดเสร็จ ผมจะใช้น้ำผงซักฟอกเนี่ยฉีดล้างแล้วก็ล้างถ้วยด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเนี่ยฮะก็เอาอยู่ครับในส่วนตรงนี้ เว้นแต่ว่ามันชื้นอีกชื้นมากๆ มันก็อาจจะมีเพราะว่าราใบจุดมันไม่ได้หายไปไหนหรอกมันอยู่ในนี่แหละ พอความชื้นได้มันก็เกิดขึ้นอีกตรงนี้ มันนี่ดูเรื่องสีเนาะ ผมจะใช้สแลน50ดำ50เขียว50แค่นั้นครับ จะทำให้สแลนพวกเนี้ยใช้ได้ทั้งปีไม่จะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน เพื่อนๆคนใดที่หมดฝนแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยมี หมอกเหมือนบ้านผมเนี่ยก็เอาพลาสติกคลุมโรงเรือนออกได้ครับ อาจจะเจอฝนหลงฤดูมา 2-3 ครั้งก็ไม่น่าเป็นไรครับ เพราะอย่างปีเนี้ยผมไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมเลย เพราะว่าบ้านผมลมแรงจริง ดูสภาพโรงเนี่ยหักแล้วตรงนี้ใช้ไม้ค้ำไว้ <laughs> น่าจะต้องมีทำใหม่โรงนี้อาจจะซ่อมเอาผมไม่ทำใหม่หรอกซ่อมแค่ส่วนนั้นเอาแค่นี้แหละ แล้วทีนี้ แสงมีผลยังไงแล้วสังเกตยังไง สีเขียวไม่มีปัญหาหรอกมีปัญหาสีแดงเนี่ย ถ้าแดดแรงแรงเนี่ยสีมันจะไม่แดงธรรมดามันจะออกม่วงเลย มันจะแดงเข้มมากออกม่วงเลยทีเดียว ถ้าแสงไม่พอสีแดงก็จะไม่แดงมากจะออกแค่แดงเรื่อยๆเรื่อยๆแค่นั้นครับวิธีสังเกตว่า แสงแดงสีแดงไม่แดงตรงนี้ขึ้นอยู่กับแสงนะครับสำคัญไปปรับใช้เอานะครับ หรือเพื่อนๆคนใดที่ยังใช้พลาสติกคลุมเรือนและก็สแลนอยู่ก็ไม่เป็นไรครับสีอาจจะไม่แดงมากเพราะว่ามันกรองแสงหลายชั้นเนาะก็รู้ๆกันอยู่มันก็กรอง ผ้ายางส่วนหนึ่งแล้วก็ พลาสติกคลุมโรงเรือนส่วนหนึ่งแล้วก็สแลนส่วนหนึ่งมันก็เลยทำให้แสงทะลุผ่านมาน้อยมันก็ทำให้สีของผักเนี่ยอาจจะไม่สด ก็ไม่เป็นไรก็ปรับใช้เอานะครับ ผมก็เลยจะมาบอกว่าสีแดงไม่แดงอยู่ที่แดดแค่นั้น ส่วนปุ๋ยกับเมล็ดพันธุ์มีส่วนน้อยมากครับส่วนปลูกให้เป็นพุ่มอันนี้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกอันแล้วกันอยากให้เป็นพุ่มต้นไม่สูงไม่อะไรพวกนี้ปัญหาพวกนี้ มันไม่ยากเดี๋ยวผมจะบอกพร้อมแนวทางแก้ไขทำคลิปต่อไปให้ดูวันนี้พามาดูสีของผักสลัดที่มันไม่สด เหตุผลก็คือแสงแค่นั้นครับผมง่ายๆไปปรับใช้เอาเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับหรือต้องการปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ ผมจะทิ้งเบอร์โทรหลังคลิปทุกคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับผักสลัดไว้ด้านหลังก็แอดไลน์มาคุยได้นะครับตรงนี้เพราะผมทำผักสลัดมาเนี่ย ทำขายจริงๆก็เข้าปีที่5แล้วแหละก็สภาพโรงเรือนผมก็แบบนี้นะฮะไม่ได้รู้ดูดีอะไรหรอกครับ ทำง่ายๆผมเน้นคุณภาพที่ผักผมต่างหากเพราะว่าผมส่งร้านอาหารญี่ปุ่นโดยตรงแน่นอนครับเชฟร้านอาหารญี่ปุ่น เขาจะพิถีพิถันมากครับในการเลือกวัตถุดิบถ้ามาตรฐานไม่ได้คุณภาพไม่ได้การไปดีลกับร้านการไปคุยกับร้านการจะมีลูกค้าประจำแบบนี้ยากแน่นอนครับแต่ผมทำแบบนี้มาตลอด ก็มีอะไรปรึกษาได้นะครับในส่วนของการทำผักสลัดสำหรับผมมันไม่ได้ยากหรอกเพราะผมก็ปลูกทิ้งๆขว้างๆนี่นะฮะ กว่าจะเข้ามาสวนอีกทีตอนเช้าออกไปส่งผักกลับมาก็เที่ยงแล้ว สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ